บริษัท U Click จำกัด สวัสดีครับ วันนี้ขอ นำเสนอ หลอดกระบอก หลอดไฟไล่ยุงนะครับ ความแตกต่างกันระหว่างสองตัวนี้ก็คือตัวสีส้ม ไล่ยุงได้ ให้กำลังวัตต์อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ วัตต์ ส่วนสีขาวไล่ยุงไม่ได้กำลังวัตต์จะสูงกว่าหน่อยหนึ่งอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า วัตต์นะครับ อ่ะ อุปกรณ์ภายในทั้งหมดเหมือนกันนะครับ จะต่างกันแค่แสงส้มไล่ยุง แสงสีขาวก็ปกตินะครับ เป็นแสง เดย์ไลท์ นะเดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันนะครับผม คู่มือนะครับ ที่ให้มา ก็จะบอกว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับหนึ่งแผงโซลาร์เซลล์ ก็คือจะ แผงโซลาร์เซลล์ นะครับ รีโมทนะครับ อ่า สายชาร์จ ยู เอส บี นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็หลอดกระบอกนะครับ ตามด้วย ชุดน็อตและฐานนะครับ สองก้อนฐานรีโมท มีขายึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เจ้าหลอดกระบอกตัวนี้นะครับ จะมี พอร์ตนะครับ พอร์ตชาร์จนะครับ จะเป็นแบบแจ็คนะครับ สามารถ ใช้สายชาร์จแบบนี้นะครับ ก็คือเรียกว่าสายชาร์จ ยู เอส บี นะครับ ชาร์จ กับที่ชาร์จมือถือทั่วไปได้เลยนะครับ ก็ไฟเข้า ห้า โวลต์ แล้วก็เสียบชาร์จเข้า ที่พอร์ตนี้ได้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นจุกยางนะครับ กันน้ำในกรณีที่ ไปใช้ ค่อนข้างที่จะ ใกล้ความชื้นหรือใกล้ละอองฝนประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ กดเปิดปิดได้สามระดับนะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ห้อยได้นะครับ ถ้าชาร์จเต็มแล้วเราสามารถที่จะถือไปที่ไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ ใช้เป็นไฟฉุกเฉินก็ได้นะครับ สะดวกสบาย ภายในจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ สินค้าตัวนี้ทางบริษัทเรารับประกันหนึ่งปีนะครับผม เคลมง่ายนะครับ ไม่มีงี่เง่าอยู่แล้วร้านเรานะครับผม อ่า มาดูตัวรีโมท ฟังก์ชันการทำงานของรีโมทนะครับ ก็จะมีปุ่มรีเซ็ตหรือว่า auto นะครับ เพื่อกลับคืนค่าเดิมนะครับ ปุ่ม สาม เอช ก็คือทำงาน สาม ชั่วโมง ห้า เอช ทำงาน ห้า ชั่วโมง แปด เอช ก็ทำงาน แปด ชั่วโมง ถึงเช้าเราก็ดับอย่างเงี้ยนะครับ ส่วน สอง ปุ่มล่างก็จะเป็นเพิ่ม ความสว่าง แล้วก็ลดความสว่างลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ ปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มเปิด on คือเปิด off คือปิดนะครับผม ส่วนตัวแผงนะครับ ก็จะมีสายชาร์จมาให้ ในตัวนะครับ นี่เลยนะครับ ความยาวของสายอยู่ที่ ห้า เมตรครับ ก็เอาแผงเป็นวาง ตากแดดนะครับ แล้วก็ เสียบเข้าที่พอร์ตชาร์จที่นี่ได้เลยนะครับ นี่ แผง ตากแดด เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าเข้ามาชาร์จเก็บที่แบตเตอรี่ภายในตัวหลอดนะครับ ชาร์จหนึ่งวันใช้ได้หนึ่งคืนนะครับโดยประมาณ ส่วนหลอดสีส้มนะครับอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดู อุปกรณ์เหมือนที่บอกไปเบื้องต้นนะครับก็คือ มีเหมือนกันทุกประการนะครับ ต่างกันแค่ เป็นหลอดสีส้ม นะครับนี่ขายืด นี่ตัวหลอดนะครับ เดี๋ยวมาเทียบให้ดูแผงโซล่าร์เซลล์ คู่มือน็อตสาย ยู เอส บี แล้วก็รีโมทนะครับ มีครบเหมือนกันนะครับอ่ะมาดู หลอดสีส้มมันมากนะครับ ก็ปุ่มกดการทำงานมีเหมือนกันนะครับ แจ็คสำหรับชาร์จปุ่มเปิดปิดนะครับ ห้อยขนาดไซส์ก็คือเท่ากันเลยนะครับ ก็สรุปนะครับ ความแตกต่างระหว่าง หลอดกระบอกสีขาวกับหลอดกระบอกสีส้มก็คือหนึ่งเรื่องของสีให้แสงสีส้มนะครับ เจ้าหลอดตัวนี้แล้วก็ มีความสามารถพิเศษในการไล่ยุงไล่แมลงนะครับกำลังวัตต์อยู่ที่สองร้อยยี่สิบวัตต์ส่วนหลอดสีขาวไล่ยุงไล่แมลงไม่ได้นะครับกำลังวัตต์จะอยู่ที่สองร้อยสามสิบห้าวัตต์นะครับ ก็จะสูงกว่าตัวนี้หน่อยหนึ่งครับอุปกรณ์ที่ให้มา เหมือนกันทุกประการนะครับผม ก็รับประกันหนึ่งปีเต็ม ทั้งสองรุ่นนะครับขอบคุณครับ